สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคน วันนี้ครูจะมานำเสนอประโยคที่ออกสอบบ่อยมากๆเลยนะคะสำหรับนักศึกษากศน. ต้องบอกว่าเป็นประโยคที่เราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะ นั่นก็คือประโยคที่ว่า What does she look like? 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 ทุกคนคะสำหรับประโยคนี้ค่ะ ให้พวกเราสังเกตคำว่า look like, look like ซึ่ง look like นี้นะคะ เราจะใช้ในการถามเกี่ยวกับลักษณะค่ะ ลักษณะที่ว่านี้ก็คือลักษณะของรูปร่างหน้าตาค่ะ ซึ่งประโยคนี้เป็นการถามว่า หล่อนผู้หญิงคนนี้มีลักษณะรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร เรามีวิธีการตอบค่ะ ตัวอย่างเช่น She has long hair, thin and beautiful. She has long hair, thin and beautiful. จากประโยคนี้ที่ตอบนะคะ เขากำลังบอกว่าหล่อนคนนี้เนี่ยมี long hair ก็คือผมยาวค่ะ long แปลว่ายาว hair แปลว่าผม รวมกันก็เป็นผมยาวนะคะ Thin คำนี้แปลว่าผอม ผอมบางหุ่นดีนะคะ Thin and คำว่า and ค่ะ มันคือคำเชื่อมคำหรือประโยคนะคะ มันเป็นคำเชื่อมที่แปลว่า และ นะคะ Beautiful beautiful คำนี้แปลว่าสวยค่ะ ทั้งหมดเป็นคำ adjective นะคะ ที่บอกลักษณะรูปร่างหน้าตานั่นเองค่ะ นั่นก็คือ She has long hair, thin and beautiful. ส่วนถ้าจะถามย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ What does she look like? What does she look like? เป็นการถามลักษณะรูปร่างหน้าตานะคะ หวังว่าเราอาจจะเจอข้อสอบในลักษณะแบบนี้ และสามารถตอบคำถามข้อนี้ได้นะคะ